ทำไมแอนิเมชันเรื่อง Flow ถึงต้องเล่าเรื่องผ่านแมวและเหล่าสัตว์พวกนี้ ในแอนิเมชันเรื่อง Flow นั้นจะเล่าเรื่องผ่านแมวที่ได้ไปเจอเพื่อนต่างสายพันธุ์ระหว่างทางมากมาย ซึ่งผู้กำกับอย่างกินซิมบาโลดิสได้บอกไปว่าที่เขาเลือกเล่าผ่านแมวก็เพราะว่าเขาอยากเล่าเรื่องราวส่วนตัวเกี่ยวกับประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เพราะเขาเคยชินกับการทำงานอยู่คนเดียว เขาจึงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ และคิดว่าการถ่ายทอดความรู้สึกเหล่านี้ออกมา ก็จะต้องเป็นแมวที่ถ่ายทอดความรู้สึกนี้ออกมาได้อย่างดี เพราะมันสามารถเริ่มต้นด้วยการเป็นอิสระและเรียนรู้ที่จะเปิดใจทำงานร่วมกับผู้อื่น ส่วนสุนัขนั้นเขาอยากให้ตัวละครนี้ตรงข้ามกับแมว และเรียนรู้ที่จะเป็นอิสระมากขึ้นตลอดทั้งเรื่อง เจ้านกเลขานุการนั้นถูกเลือกมาเพราะเขาต้องการนกที่ใหญ่พอในการอุ้มแมวได้ และนกชนิดนี้ก็มีความสง่างามทำให้แมวที่ไม่ไว้ใจใครในเรื่อง แต่กลับนับถือนกตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น ส่วนลีเมอร์เขาเลือกมาเพราะอยากให้มีตัวละครที่ให้ความรู้สึกอิสระ เพราะทุกคนรู้จักพฤติกรรมสุนัขและแมวเป็นอย่างดีทำให้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความสมจริงและพฤติกรรม แต่ลีเมอร์นั้นยังมีทางให้ใส่จินตนาการเข้าไปได้อีก และลีเมอร์เหมาะกับบทสัตว์ที่กำลังมองหาสถานที่ที่รู้สึกเป็นของมันและการได้รับการยอมรับเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคาปิบาร่าเป็นตัวแทนของสัตว์ที่เป็นมิตรและเข้ากับทุกคนได้ดี ทั้งนิ่งสงบและดูตลก แต่บางครั้งก็ดูลึกซึ้ง และวาฬเขาเลือกมาเป็นปริศนาที่สำคัญในเรื่อง ต้นแบบร่างวาฬในเรื่องที่จริงแล้วก็ออกแบบมาให้ดูเหมือนวาฬจริงๆ แต่เขาก็เปลี่ยนใจให้มันดูเป็นสัตว์ในตำนาน เป็นสิ่งมีชีวิตลี้ลับ นี่ก็เป็นเหตุผลทั้งหมดในการเลือกสัตว์แต่ละสายพันธุ์ ทุกตัวคือทำออกมาได้น่ารักสุดๆ